โพ l เลไม่ใช่แค่ขาซีทธรรมดาทั่วไปเพราะนี่คือขาซีทที่มีงานวิจัยและพัฒนารับรองผ่านการชนจริงในห้องแล็บมาตรฐานระดับโลกเทคโนโลยีใหม่ลดการกระแทกที่คอได้ดีกว่าเดิมพนักพิงศีรษะแบบ Active Headrest ป้องกันการกระแทกส่วนคอได้ดีที่สุดเข็มขัดนิรภยัยป้องกันการบิดที่ผิดแบบเพื่อความปลอดภัยสูงสุดใช้เทคโนโลยีแบบ Easily Rotated Ball Guide ระบบ Belt System ที่สามารถป้องกันการบาดเจ็บโดยลดการกระชากข,ของหน้าอกระหว่างการชนเข็มขัดคุณภาพสูงสุดแบบที่ใช้ในรถแข่ง ติดตั้งง่ายโดยใช้ Isofix System การทดสอบการชนของรถจริงมั่นใจได้รับการพิสูจน์ความปลอดภยัยโดยการทดสอบการชนอย่างรุนแรงโดยมีความแข็งแรงมากกว่าระดับ Homologation ถึง2เท่ารองรับระบบ Isofix และ BELT ด้วยความมุ่งมั่นและปณิธานอันแรงกล้าที่จะพาลูกน้อยของท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภยัยเลือกความสบายในทุกๆก,การเดินทางเลือกความปลอดภัยที่ดีที่สุด เลือกโพเลดร้านปั๊มนมเป็นผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์โพเลดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย